กราบสวัสดีพี่น้องปองป่ายเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องเจ้าค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
มื้อนี้สิมาตัดผมให้ผัวพี่น้องอยู่กลางเดินเลยจ้า <laughs> สิเป็นทรงใดล่ะ เบอร์ยังไง
เบอร์
เบอร์หนึ่งบ่
เบอร์หนึ่ง
ถ้าเบิ่งว่ามันสิออกมาเป็นอะไรพี่น้องจ๋า เพิ่นนั่งตั้งเดินมาเลยเตี้ยพี่น้องเก็อี้ฮักก็เลยได้นั่งตั้ง ทรงนักเรียนเลยจ้า แม่บาย
ทรงทหารเป็นบอก
ทรงทหาร
ทรงนักเรียนมันก็ต้องยาวเลยเนาะ
หมดแล้วสมัยคนนักเรียนเขากับแนวนี้แหละ
กวนเลยกวนเลย ว่านะ
<laughs> พูดเลย
<laughs> บ่เห็นหน้า เสียงที่ยังไอ้รัดแท้
เจ๊จ้อยเห็นไหม
โอ้เจ๊จ้อยกับพ่อใหญ่นั่นเด้
เนี่ยไหน
พ่อใหญ่สวนนกพริกนั่นเด้ ที่มาเบิ่งหมอหั่น
แม่นเหรอ
นะถ้าเจ๊จ้อยนะ
Before กับ after หันหลังไปพี่น้องเบิ่งเนาะ <laughs> จะเบิ่งพี่น้องมาเสื้อออกมาเป็นอะไร แปรงสีฟันผมมันติด อันนี้ช่างสมัครเล่นเดี๋ยวพี่น้องผมเป็นช่างมืออาชีพ ตัดอยู่กลางเดินเลยมือนี้ บ่ตัดผมแล้วเท่าแหง หน้ากะเท่า ก็บ่อยากออกว่ะ ก็บ่อยากเข้า
โอ้กับไผพาปัดจังซี่สร้าง คือว่าแกะออก แกะออกแล้วก็ปัดตัว
บ่แล้วมันเสียเวลาก็เลยสิปัด
โอ้ย เนาะ
<laughs>
มันบ่ออกแล้วเนาะ
ผมมันหนาบ่ สร้างกับสร้างสมัครเล่นพี่น้องจ๋า เสียงรถกับสิดังเด้อพี่น้องจ๋าอยู่ข้างถนนเลยจ้า เวลาสะบัดออกบ่ออกว่ะ
บ่ออกหรอกมันคากัน
ปกติมันออกได้
ผมมันสั้นมันบ่ยาวค่ะมันยาวก็หลุดเลย
ใครกายไปกายมาก็ต้องแนมพี่น้อง
เขาบ่เห็นร้านตัดผมแบบประหยัด
<laughs>
ดีเด้ตั้งแต่มีเครื่องตัดผมนี่
ไม่ได้เสียเงินนะไอ
ว่าบ่ได้เสียเทื่อละ100เนาะ
ปกติไปตัดเสียจังหวัด
100
นี่ก็ไม่ได้เสียเงิน
ลึงกับช่างกันเหลือ60 70
โอ้โหเคย60 70จะคือตั้งแต่ก็เสียเป็นร้อยตลอด
บ้านในของนี่ไง
ก็ร้อยเลยล่ะบ้านเรากัน
บ่60 70
ไปตัดน้ำร้านเหรอเธอน่ะ
มันบ่อยู่แล้ว <laughs> จักไปไสบุ ถ้าร้านอื่นร้อยเบิด
งอกก็เต็มหัวแล้วนี่เท่าแล้วได้นี่ มันบ่มีคนจับกล้องให้พี่น้องจ๋ามันเลยได้เบิ่งบ่ชัดปานใดเนาะ
หันหน้าใส่กล้อง
ใส่เบิ่งกับมันเพียงกันอยู่บ่ เปลี่ยนเบอร์ ไปใช้เบอร์อะไรลูก ลูกเพราะว่า <laughs> ได้เบอร์ 3เปลี่ยนเบอร์พี่น้องจ๋า
เบอร์ 2มันใกล้กันเพิ่น
เจ้าเสื้อออกมาเป็นอะไรพี่น้องผู้ข้าก็ตัดไปเลยมั่วๆเลยจ้ะตัดไปมั่วเลย แต่ก็ตัดให้ลาวประจำแหละพี่น้องตั้งแต่อยู่นำกันนี่ ไปเสียเงินจากเครือไอ้ตั้งแต่มาอยู่นี่
เสียเทื่อเดียว
เทื่อเดียวบ่
เทื่อเดียว
ไปเสียเงินเทื่อเดียวตั้งแต่มาอยู่สีเชียงใหม่3 ปีนี่ นั่นแหละมีแต่เมียตัดให้เบิร์ดจ้า ตรงไหนก็ต้องเอา เหมือนมันไม่อยากลงอ่ะ
แบบไหน
เหมือนมันไม่ลงอ่ะ
มาดู
มันต้องปรับระดับไหม
เอามาเบิ่ง
เนี่ยมันไม่ลงไม่สุดนะ ต้องเอาทีเดียวดิ พี่น้องกับซีเบื่อเลยนะสูเนาะ แล้วพี่น้องตัดผมแล้วเด้อจ้า มันก็ได้อยู่นะจ้า นี่ ทรงประจำตัวจ้า ทรงทหารเนาะ แล้วหม่องนี้คืออยากเป็นขย่อมบ่หน่อยนึงนี่
จักแล้ว
เออ นิดนึง นิดนึง เหลือกดูกล้องเลยค่ะ โอ้ย บักหน้าดำ
เฮ้ย หน้าขาว
<laughs> เอ๊ะ ได้อยู่นะพี่น้องเนาะ ไม่ได้น่าเกลียดเนาะ อ้าย
เหยียบกระจก
จะซี้มาทำไม เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วค่ะ ยกก้าวย่างอยู่ค่ะ ให้พี่น้องได้เบิ่งช่วงหัวอันดำๆ ของเจ้านี่ เออ ได้อยู่พี่น้องจ้า ได้อยู่ บ่น่าเกลียดนะจ้า ตะมุตะมิเนาะ นี่แหละจ้า ตัดผมให้เพิ่นกะสิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนผมเนี่ยก็อ้ายเก็บผมจ้า เก็บผมไปไว้กกล้วยจ้า
จ้า
เอาลุกเลยไหมเฮ้ย ถ่ายอยู่นี่
เก็บเลยจ้า ลุกแล้วมันก็เก็บบ่ได้
เฮ้ย มากองก้นใส่กล้อง <laughs> ให้เพิ่นเก็บผมไปไว้ในกกกล้วย พี่น้องเจ้าค่ะ สิได้อยู่เย็นเป็นสุขเนาะ สิบ่ได้เจ็บบ่ได้ป่วย พี่น้องจ๋า ความเชื่อโบราณเนาะจ้า ให้ชุ่มให้ชื้นเนาะ ผมไปไว้ต้นกล้วยนี่ มีแต่ป่ากล้วยพี่น้องจ๋า ฮะ ข้างเฮือนมีแต่ป่ากล้วยจ้ะ
ชุ่มชื้น
เออ ให้อยู่เย็นเป็นสุขเหรอวะ ไปลาแล้ว ลาท่านผู้ชมหน่อยเร็วๆ ย่างมา
ครับ สวัสดีครับ
ไปแล้วครับ หรือไม่
มันมีไปแล้วครับ
เออ
ไปแล้วครับ
ขอบอกขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตามที่ฮับชมเด้อจ้า ไปแล้วจ้า พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับ